ผมเป็นนายอำเภอแม่แจ่มปีที่ผมอยู่ปี 58 59 ไม่มีไฟเลย ประชาชนทุกคนตอบรับหมดเลย จาก 10 ปีที่ผ่านมานี่นะแม่แจ่มมีไฟ 500-600 hotspot ตลอดเลย 60 วันปีที่ผมอยู่เนี่ยเหลือ 31 hot ไอเดือนแรกไม่มีสัก hot เลยนะ หลายคนมองว่าเอ้ยมันมี key factor อะไรไม่มี hotspot เลย ผมเนี่ยถามว่าเขาอยากได้แล้วนะครับท้ายสุดแล้วคือเขาอยากสิทธิอยู่อาศัยและทำกินที่ชอบด้วยกฎหมาย 60 วันผมขอให้คนไม่มีไฟได้ไหมและผมจะสู้เรื่องสิทธิในที่ดินทำกิน สิทธิอยู่อาศัย แต่มันพูดแล้วมันไม่ได้แก้ในวันสองวันครับ มันเป็นเรื่องที่จะต้องโอ้โหกระบวนการในการตัดสินใจเขาวิเคราะห์มันต้องสมดุลมันจะให้ได้แต่เขาให้ท้ายสุดเขาให้นะครับ พอให้แล้วมันก็เดินมาจนถึงทุกวันนี้ สิทธิที่ดินทำกินเนี่ยกรอบในต้อง 410,000 ไร่นะ ไม่เคยมีที่ไหนในประเทศไทยนะครับที่จะได้สิทธิอยู่อาศัยและทำกินโดยชอบด้วยกฎหมายมากถึง 410,000 ไร่ สิทธิที่ดินทำดินมันจะเป็นกระดุมเม็ดแรก เราอยากจะเปลี่ยนโครงสร้างการผลิต น้ำต้องมาก่อน น้ำมาเนี่ยทุกอย่างมันจะมา แม่วากโมเดลเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการผลิตทำการเกษตรแบบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ไม่ใช้ไฟใช้พื้นที่น้อย แล้วก็มีพืชผสมผสาน รูปแบบนี้มันจะมีความยั่งยืน แล้วก็เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ป่าต้นน้ำมากกว่า จุดเปลี่ยนสำคัญก็คือเรื่องการพัฒนาแหล่งน้ำ พื้นที่เล็กนิดเดียวเองอันนี้ปลูกมากี่ปีแล้วครับ
อันนี้เข้าปีที่3ค่ะ
เข้าปีที่3แล้วเป็นไงให้ผลตอบแทนเป็นยังไง ตัดปีนึงตัดได้กี่ครั้ง
ปีหนึ่งให้2 ครั้ง
ครั้งละเท่าไหร่
เฉลี่ยแล้วประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาท
5,000 ถึง 6,000 บาท แค่นี้นะ
ใช่ค่ะอะโวคาโดมะม่วง
6 คูณ 9แล้วครับ
พื้นที่ตรงนี้มี 25 ไร่
25 ไร่
แล้วก็แบ่งมา
อัน
นี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ว่าในหนึ่งแปลงแล้วทำหลากหลาย มีแปลงไม้ผล มีไผ่ มีทุเรียน มีอะโวคาโดกระจายไปหลายอย่าง
ช่วงแรกๆเขาก็ยังปลูกข้าวโพดอยู่ ช่วงระหว่างรอที่ไม้ผลโต แต่ช่วงนี้เริ่มเข้าสู่ปีที่ 4 ที่ 5 ก็ในส่วนของที่ไม้ผลโตก็เริ่มไม่ได้ปลูกในส่วนของที่ไม้ผลโต
เกษตรกรก็จะได้ไม่เผาละก็คือหลังจากนี้เขามีไม้ผลอยู่ในแปลงใช่ไหมครับเขาเผาไม่ได้
พวกเราแบ่งกัน
ครับ
200ค่ะ
คนละ200ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่เผาเรามี
ตังค์
รู้สึกเขามีความหวังเขาก็มั่นใจ ยิ่งเห็นพวกเราลงไปเยี่ยมไปให้กำลังใจ แววตาเขาก็ยิ่งมีความมั่นใจมากขึ้น และเขาก็คงจะไม่กลับไปปลูกพืชเชิงเดี่ยวหรือข้าวโพดอะไร
น้ำคือชีวิต ผมว่าแม่ว่างเนี่ยจะเป็นโมเดลต้นแบบที่จะไปขยายผลในพื้นที่ที่อื่นได้อย่างแน่นอนเลย มันเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะที่เริ่มชัดเจนขึ้น
วันนี้บริบทของแม่แจ่มเปลี่ยนแล้ว ทุกอย่างจะมาแล้ว แล้วก็จะมีคนเข้ามาเยอะมากเลย ทั้งเอกชนราชการมรุมตุ้มเลย ทุกคนปรารถนาดี แต่ต่างคนต่างทำถ้าลองคิดดูดิมันจะสเปะสปะขนาดไหน มันจะทำยังไงให้มันมีภาพเดียวกัน ต้องมาช่วยกันสร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจัง นี่คือภาพฝันของทุกคนที่อยากจะร่วมพลังกันในการสร้างการเปลี่ยนแปลงแห่งแผ่นดินที่เราอยู่ตรงนี้ เมื่อเรามีฝันแล้ว เราเห็นภาพสุดท้ายหรือปลายทางที่เราอยากจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้แล้วคือถ้าฝันแล้วไม่มีเครื่องมือ ในการที่จะทำให้ฝันนั้นเป็นจริง มันก็เหมือนฝันลมๆแล้งๆ มันจึงควรมีแผนสักฉบับหนึ่งเขาเรียกว่าแผนยุทธศาสตร์ 5 ปีจากนี้ไป ที่นายอำเภอคนใหม่ถ้าจะย้ายมาก็มาดูแผนนี้นะ ฉากทัศน์ของ 5 ปีต่อจากนี้ไป แม่แจ่มอยากเป็นอะไร อยากเป็นเมืองป่าไม้ อยากเป็นเมืองนู่นนี่นั่นอะไร คือตัวแผนมันจะเป็นตัวยึดโยงทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เอาทุกกระทรวงทบวงกรมเลยที่อยากจะทำอะไรที่แม่แจ่มเนี่ยมาคุยได้มีงบประมาณมีแผนงานโครงการอะไรเอามานั่งคุยกันบนนี้พอคุยเสร็จภาคเอกชนผู้หวังดีทั้งหลาย มีใครบ้างช่วยหาเงินมาให้เราด้วยนะ แล้วสิ่งที่แม่จะตอบแทนให้กับแผ่นดินนี้ก็คืออากาศที่ดีลมหายใจที่สะอาด